ดนตรีของ สภานะครับวัฒนธรรมนะครับเฉลิมราชนะครับของตำบลแม่ข้าวต้มเฮานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะได้มาขับกล่อมนะครับให้กับ บรรดาท่านผู้เกียรตินะครับได้ รับฟังนะครับ จะเป็นแห่ประยุกต์ แห่ประยุกต์แห่พื้นเมืองนะครับแต่ บางทีบางอย่างก็ อาจจะบ่มีนะครับแต่ว่างานนี้ก็ได้การนำโดยท่านพ่อชื่นนะครับทิพยวงศ์นะครับ ได้นำคณะ ขึ้นมานะครับแห่นะครับให้ความ บันเทิงนะครับเพราะว่าช่วง ในตอนนี้เองก็อากาศมันก็ ร้อนพอสมควรนะครับ แต่ว่า ฝนฟ้าก็ดูเหมือนจะตกนะครับแต่ก็ มีลมเข้ามาพ่องนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมกับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือนะครับก็ผมได้นำบรรยากาศของงานวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวพื้นเมืองเหนือล้านนานะครับมาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นบรรยากาศของงานเศร้าโศกนะฮะเป็นงานฌาปนกิจศพนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นคืนค่ำคืนสุดท้ายนะครับที่จะมีการสวดอภิธรรมนะครับก่อนที่จะ นำ ร่างอันไร้วิญญาณของแม่อุ้ยเรือนนะครับคำแก่นนะครับไปเพื่อประกอบพิธี ฌาปนกิจศพตามประเพณีพื้นเมืองเหนือล้านนานะครับที่ สุสาน บ้านสันตุแฟนนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีแขกเรือนะครับญาติญาติมิตรสหายและก็คนที่รู้จักนะครับ ได้มา ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะครับเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ วันนี้นะครับผมอยากจะ แนะนำให้ท่านได้รู้จักเกี่ยวกับ วิถีวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองล้านนานะครับเมื่อมีงานศพเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ในคืนที่มีการสวดพระอภิธรรมนะครับ ก็ทางเหนือเรานะครับสำหรับ ท่านเจ้าภาพนะฮะที่เป็นเจ้าภาพที่พอจะมีฐานะดีพองนะครับก็อาจจะมีการจ้างนะครับวงดนตรีนะฮะเช่นสลอซอซึง หรือทางเหนือเรียกว่า วงปาดแนนะครับ หรือ อาจจะเป็น วงดนตรีอย่างก็แล้วแต่นะเพื่อบรรเลงนะครับ คือ บรรยากาศนะครับของงานสวดพระอภิธรรมนะบ่เศร้าโศกเสียใจเกินไปนะครับทำให้อาจจะทำให้คึกขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะการ ทำให้เกิดการนันทนาการขึ้นสำหรับแขกที่มา ร่วมพิธีนะครับใน งานศพนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเพจคนเหนือผมจึงอยากจะขอนำเสนอเกี่ยวกับ วงดนตรีพื้นเมืองปาดแหนนะครับ วงปาดแหนนะครับภาษากำเมืองนะครับ ก็คือจะมีเครื่องดนตรีประกอบด้วย ระนาดนะครับ มีฆ้องวงนะครับ มีกลอง มีฉิ่ง มีฉาบ แล้วก็มีเครื่องดนตรี ประเภทประยุกต์เข้ามานะครับ ก็จะเป็น อิเล็กโทนนะครับ มีแล้วก็มีกีตาร์เบส เพิ่มขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นการลักษณะแบบ ประยุกต์นะครับ ประยุกต์เอาเครื่องดนตรีสมัยใหม่เข้ามาช่วยนะครับ จากเดิมก็เป็นแบบดั้งเดิมก็จะเป็นสะล้อซอซึงนะครับ เป็นพื้นเมืองล้วนๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้มีการนำเอาดนตรีเครื่องดนตรีแบบสมัยใหม่เข้ามาช่วยเครื่องดนตรีสากลนะครับ มาช่วยเพื่อทำให้ ดนตรีบรรเลงเนี่ยมันรู้สึกว่าคึกขึ้นแล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้นะฮะผมเพจคนเหนือนะครับ อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับวงปาดแนนะครับ หรือวงดนตรี ที่บรรเลงในงานศพ โดยเฉพาะในค่ำคืนของการสวดอภิธรรมครับ เอาไปชมบรรยากาศของงานศพในวันนี้ในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับ เชิญครับ ครับมาร่วมพิธีสวดอภิธรรมศพวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ วงดนตรีพื้นเมืองนะครับ ปาดแหนครับ วงปาดแหนหมายถึงดนตรีพื้นเมืองล้านนา หรือการบรรเลงเครื่องดนตรีและการ ขับขานในล้านนานั้นนะครับ มีบทบาททั้งในการประกอบในพิธีกรรม ประกอบการแสดงและประกอบกิจกรรมสันทนาการ ซึ่งอาจจะกล่าวได้แยกออกเป็นดังนี้นะครับ ประการแรกเป็นการประกอบพิธีกรรมในแง่พิธีกรรมในล้านนาแล้วนะครับ ก็มีพิธี เพียงสองแนวก็คือแนวพุทธกับแนวผีนะครับ ก็คือพิธีกรรมเชิงพระพุทธศาสนา แล้วก็พิธีกรรมเกี่ยวกับผีนะครับ ซึ่งทั้งสองแนวดังกล่าวดนตรี พื้นเมืองนะครับ ก็มีบทบาท เป็นส่วนประกอบ เช่นในงานฉลองรื่นเริงหรือในงาน ศพนะครับ ซึ่งมีพิธีทางพระพุทธศาสนานั่นนะครับ เพราะว่า ดนตรีเป็น ส่วนที่ช่วยให้ งานคึกคักหนักแน่นขึ้นนะฮะ ซึ่งหาก จะบ่มีดนตรีในกิจกรรมนั้นๆแล้วนะครับ กิจกรรมดังกล่าวก็ยังสามารถต่อไปได้ ดำเนินการต่อไปได้นะครับ ในกิจกรรมเกี่ยวกับผีนั่นนะครับ เป็นการบูชาผีหรือการแก้บนนั่นบ่จำเป็น ว่าจะต้องมีดนตรีประกอบก็ได้นะฮะ แต่บางครั้งเมื่อมีการฟ้อนผีนะครับ เช่นผีมดผีเม้งก็จะต้องมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เพราะมีการฟ้อนรำอันเป็นส่วนประกอบ ในการเลี้ยงผีนั่นนะครับ แหมอีกประการหนึ่งนะครับในการประกอบการแสดงดนตรีจะมีบทบาทสำคัญต่อการแสดงหลายอย่างที่เป็นทางการแสดงเพื่อประกอบในงานประเพณีหรือเพื่อความบันเทิงนะดังจะเห็นได้ว่าการฟ้อนรำหรือการขับซอหรือการขับขานนั้นจะต้องมีดนตรีประกอบตัวเสมอนะครับ อย่างวันนี้นะครับเป็นการ แสดง ดนตรีนะครับพื้นเมืองวงปาดแนนะฮะเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่คึกคักนะครับแล้วก็บ่เศร้าโศกเสียใจจนเกินไปนะครับก็อย่าให้ผ่อนคลายนะครับทั้งเจ้าภาพแล้วก็แขกที่มาร่วมงานตัวนะครับวันนี้นะครับจึงเป็นการแสดงดนตรีปาดแนพื้นเมืองให้ท่านได้เห็น ว่าในภาคเหนือของเฮาล้านนานี่ก็มี การแสดง ดนตรีปาดแนหรือดนตรีพื้นเมืองเพื่อประกอบในงานประเพณี งานฌาปนกิจศพนะครับอย่างเช่นการสวด คืนของการสวดพระอภิธรรมในคืนนี้นะครับ
นะครับ ในการที่ที่ที่นะครับ ในการ ที่ นะครับ ที่ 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 ที่
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านก็ได้ชมเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมของชาวเมืองเหนือล้านนานะโดยเฉพาะ ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับดนตรีพื้นเมืองนะครับวงสลอซอซึงหรือว่าวงปาดแน ที่ใช้บรรเลงในงานศพนะครับของเจ้าเหนือล้านนาเฮานะครับก็ทำให้เกิดบรรยากาศนะครับบ่เคร่งเครียดบ่เศร้าโศกเกินไปนะฮะทำให้เกิดการรีแลกซ์นะครับการผ่อนคลายนะครับแล้วก็อาจจะเป็นนันทนาการให้กับแขกที่มาร่วมงานพิธีฌาปนกิจ ในพิธีสวดนะครับในกลางค่ำกลางคืนตัวครับก็อย่าให้ บรรยากาศบ่เคร่งเครียดบ่เศร้าโศกเสียใจเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นหมายถึงอ่า เป็นเรื่องราวของการนำเอาดนตรีพื้นเมืองนะครับมาประกอบ มาบรรเลงในงานศพนะครับหรืองานสวดพระอภิธรรมนะครับอย่างเช่นค่ำคืนวันนี้ครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ